สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวหม้อหุงข้าว Hitachi Double Cook หุงครบปรุงจบในเครื่องเดียวค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่น WF นะคะ ถือได้ว่าเป็นรุ่นท็อปของซีรีส์ Double Cook ค่ะ มีมาด้วยกัน 2 ขนาดนะคะ ขนาด 1 ลิตรค่ะ สามารถหุงข้าวได้สูงสุดประมาณ 5 ถ้วยครึ่ง แล้วก็ขนาด 1.8 ลิตรค่ะ สามารถหุงข้าวได้สูงสุดประมาณ 10 ถ้วยค่ะ รุ่นนี้มี 2 สีให้เลือกนะคะ สีแดงและสีดำ ซึ่งสีดำจะมีเฉพาะความจุ 1.8 ลิตรเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ก็ง่ายต่อการใช้งาน ปุ่มที่ใช้บ่อยจะมีขนาดใหญ่และตั้งอยู่ตรงกลาง พร้อมขนาดตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้น ง่ายต่อการมองเห็นค่ะ ฝาระบายไอน้ำขนาดใหญ่ เพื่อกักเก็บไอน้ำจากการหุงข้าวได้มากขึ้น ไม่ทำให้หยดน้ำไหลย้อนกลับเข้าไปในหม้อ และช่วยป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็น หรือไหลหยดออกจากตัวเครื่อง ฝาระบายน้ำของหม้อหุงข้าวฮิตาชิเฉพาะรุ่น WF เท่านั้น ที่ผลิตจากสแตนเลสที่ทั้งสวยงามแล้วก็คงทนค่ะ ที่สำคัญนะคะคือฝาระบายไอน้ำและฝาชั้นในของหม้อนี้ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ค่ะ เพราะฮิตาชิห่วงใยสุขภาพและสุขอนามัยของคุณและครอบครัว หม้อในของฮิตาชิมีความหนาทำจากวัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ เสริมชั้นด้วยอลูมิเนียมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง คงทน กระจายและกักเก็บความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเคลือบพิเศษเพื่อป้องกันข้าวติดหม้อด้วยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของข้าวและอาหารที่ได้จากหม้อฮิตาชินะคะ ความพิเศษก็คือหม้อในของเราค่ะ หม้อในมีความหนากำลังดีที่ 3 มิลลิเมตร พร้อมร่องนูนเพื่อการกระจายความร้อนอย่างทั่วถึงทำให้ข้าวที่ได้เนี่ยสุกทั่วเท่ากันทั้งหม้อค่ะ วิธีหุงข้าวก็แสนง่าย ไม่ต้องมากังวลว่าข้าวจะแฉะไปหรือว่าแห้งเกินไปค่ะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวฮิตาชิมาพร้อมขีดบอกระดับน้ำที่เหมาะสมต่อการหุงข้าวแต่ละประเภท แค่ซาวข้าวให้สะอาดแล้วใส่ข้าวลงไป เติมน้ำให้ตรงกับขีดบอกระดับน้ำภายในหม้อ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถหุงข้าวได้อร่อย แล้วก็นุ่มกว่าหม้อหุงข้าวทั่วไปแล้วล่ะค่ะ โดยไม่ต้องเอาข้อนิ้วจุ่มเพื่อวัดระดับน้ำอีกต่อไป หม้อหุงข้าวฮิตาชิ Double Cook รุ่น WF มีโปรแกรมการหุงข้าวแทบทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวญี่ปุ่น ข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะจากฮิตาชิเท่านั้นเลยนะคะ ที่จะทำให้ข้าวหอมมะลิของคุณหอม นุ่ม หวาน คงคุณค่าสารอาหารของข้าวไว้ครบได้อย่างไม่เหมือนใคร ไหนจะข้าวธัญพืชรวม ข้าวผสม หุงข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว ทำโจ๊ก ทำข้าวต้มก็ได้ เอาข้าวกล้องมาทำข้าวต้มก็ทำได้ในหม้อนี้เลย มีโปรแกรมให้พร้อมค่ะ รวมไปถึงการตุ๋นอาหาร การนึ่ง การทำขนมปัง ทำเค้กก็สามารถทำได้ค่ะ ตอนนี้นะคะหลายคนหันมาทำอาหารทานเองกันมากขึ้น แต่ว่าบางคนเนี่ยก็มีพื้นที่ครัวขนาดเล็กค่ะ หม้อหุงข้าวฮิตาชิรุ่น WF มาพร้อมเมนูอัตโนมัติ ให้คุณทำเมนูอร่อยได้มากถึง 40 เมนูค่ะ แม่ครัวมือใหม่ยังไงก็อร่อยนะคะ เพราะว่าฮิตาชิเขาแถมคู่มือการทำอาหารสำหรับ 40 เมนูอัตโนมัติมาให้พร้อมเลยละค่ะ จุดเด่นที่สุดของหม้อหุงข้าวรุ่นนี้ก็คือ โปรแกรม Double Cook คือโปรแกรมที่เราสามารถหุงข้าวไปพร้อมๆกับทำกับข้าวไปได้เลยพร้อมกันค่ะ โดยหม้อนี้นะคะจะทำกับข้าวจากไอน้ำที่ได้จากการหุงข้าว ซึ่ง Double Cook จะทำให้ไอน้ำระเหยขึ้นมาที่ถาดด้านบน โดยไม่ย้อนกลับลงไปในส่วนของการหุงข้าวทำให้ไม่มีกลิ่นอาหารปะปนลงไปในข้าวค่ะ เมนูอาหารที่ได้จาก Double Cook นะคะ จะเหมาะกับคนที่รักการดูแลสุขภาพ อยากทำอาหารคลีนทานเองค่ะ เพราะว่าพอหุงข้าวเสร็จนะคะ ก็ได้กับข้าวพร้อมทานไปเลย ประหยัดเวลาแล้วยังได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยอุปกรณ์ไม่เยอะ ไม่ต้องเหนื่อยล้างจานเยอะเลยล่ะค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอโชว์การหุงข้าวพร้อมทำกับข้าวซะหน่อยนะคะ เพราะเขาบอกว่าวิธีทำนั้นแสนง่ายเหลือเกินซึ่งเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือการหุงข้าวญี่ปุ่น พร้อมปรุงปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ แค่เพียงซาวข้าวให้สะอาด ใส่ข้าวลงไป ใส่น้ำตามประเภทของข้าว วางถาด Double Cook ลงไป แล้วใส่วัตถุดิบแล้วตามด้วยเครื่องปรุง ปิดฝาหม้อ กดปุ่ม Double Cook สีเขียวบนตัวเครื่อง ก็อิ่มอร่อยได้ง่ายๆ ได้สุขภาพ แค่นี้เลยล่ะค่ะ ฮิตาชิมีสูตรอาหารจากหม้อหุงข้าว Double Cook ให้คุณดาวน์โหลดได้ง่ายๆ เพียงสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ หรือว่าใครอยากจะสร้างสรรค์ทำเมนูใหม่ๆของตัวเอง ก็สามารถทำได้เลย ไม่ว่ากันค่ะ
Hitachi, inspire the next.